เขมรอ้างจะทวงดินแดนคืน หนึ่งในนั้นคือสุโขทัย ผมจึงได้เดินทางมาพิสูจน์หาความจริง และที่นี่คือโบราณสถานปรางค์เขาปู่จ่า สิ่งปลูกสร้างโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในสุโขทัย ตั้งอยู่อำเภอคีรีมาศห่างจากอุทยานเมืองเก่าประมาณ 15 กิโลเมตร นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าคือชุมชนแรกของสุโขทัยที่ได้รับอารยธรรมขอมโบราณ ที่นี่ปรากฏหลักฐานเทวสถานปรางแบบขอม ในลัทธิไสยวนิกาย ศิลปะสมัยบาปวนกำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ผมได้มาพบกับอาจารย์เคียงชำนิ อาจารย์สอนวิชาประวัติศาสตร์ นักสำรวจโบราณสถาน และปราชญ์ท้องถิ่นชาวสุโขทัย อาจารย์ได้วิเคราะห์ได้น่าสนใจมากนะครับ ชาว TikTok สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่บ้านแดงนะครับ
นะครับ
ปางเขาปูจ๋านะครับ
ปางเขาปูจา
ปูจ๋า
ในทีนี้ ก่อนที่ผมจะไปสถานที่ต่างๆเนี่ยผมระหว่างขับรถเนาะผมก็จะหาข้อมูลว่า โบราณสถานแห่งนี้วัดสถานแห่งนี้เนี่ยมันมีที่มาอะไรยังไงเพื่อให้เราได้เข้าใจโบราณสถานที่เราไปชมมากขึ้นนะครับแล้วผมก็จะไปเก็บภาพแล้วผมก็จะทำคลิปออกมาผ่านช่องแล้วบังเอิญจังหวะที่ผมขับรถอะ
ครับครับ
แล้วผมก็ดูช่องอาจารย์
<laughs>
แล้วผมก็คิดว่าเอ้ยปราชญ์ท้องถิ่นท่านเนี้ยพูดได้ดีมากคือผมได้ยินคำว่า เดิมเนี่ยมันเกี่ยวกับเขาปู่ย่า
ครับครับครับ
เพราะว่ามีเขาเรียกว่าโบราณสถานโบราณวัตถุที่พบเนี่ย
ครับผม
ที่เขาเรียกว่า
มันมีทั้งรูปเคารพที่เป็นผู้ชายแล้วมีรูปเคารพที่เป็นผู้หญิง
ใช่ไหมครับ ครับอาจารย์
เป๋แปลกใจว่ารูปเคารพที่เป็นผู้ชายเนี่ยโดนทุบทิ้ง
อ๋อ
โดนทุบทำลาย
อ่า
แล้วรูปเคารพที่เป็นผู้หญิงยังเหลืออยู่แล้วเรารู้จักกันในปัจจุบันว่าพระแม่ย่า
ในนามของพระแม่ย่าใช่ไหมครับ
พระแม่ย่าครับผม
เนี่ยคือข้อสันนิษฐานของนักโบราณคดีนะเขาบอกว่าพระแม่ย่าเนี่ยน่าจะเป็นเทวรูปที่พบอยู่ที่
ครับครับบริเวณ
โบราณสถานปู่จ๋านั่นแหละ
ปางเขาปูจ๋าแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับหลังจากที่มีการทุบรูปเทวรูปของบุรุษ
ครับ ครับ ครับ
ก็มีการอัญเชิญเนี่ยพระแม่ย่าเนี่ยไปซุกไปซ่อนไปไว้ในเพิงในถ้ำ
ไปถ้ำ ผมอาจจะเป็นไปได้ไหมครับพอเปลี่ยนมานับถือพุทธ
ครับ
แล้วก็มีการทุบทำลายบ้างแล้วก็บางคนที่หวงแหนรักเคารพก็เอาไปซ่อนไว้ใช่ไหมอาจารย์
ครับผม ครับ ก็ผมก็หวังนั่นแหละเพียงแต่ว่า
อืม
ผู้ชายทำไมทุบ
ครับ
อาจจะเป็นเพราะเราอ่ะเหมือนเคารพสุภาพสตรีเคารพผู้เป็นแม่
อ๋อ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 เป็นวัฒนธรรมไทยโบราณนะอาจารย์
ก็เลย <laughs> ก็เลยใจไม่แรงพอที่จะทุบรูปปั้นผู้หญิงแหละ
อืม ครับ
แล้วต่อมาเราก็รู้จักในนามพระแม่ย่าและคนสุโขทัยก็เชื่อกันว่าปัจจุบันเนี่ยพระแม่ย่าก็คือพระนางเสืองแม่ของพ่อขุนราม
อืม
แต่จริงๆดั้งเดิมจริงๆน่าจะเป็นเทวรูปเพราะว่านักวิชาการหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเทวรูปซึ่งถ้าเป็นเทวรูปเนี่ยปรางที่มีผู้หญิงมีผู้ชายส่วนใหญ่ก็คือพระศิวะพระอุมาเทวีอะไรประมาณนี้ครับครับ
อืม อืม อ๋อครับคือพระองค์ท่านก็คู่กันอยู่แล้ว
ครับคู่กันอยู่แล้ว
อืมอืม
และที่ผมสันนิษฐานก็คือบริเวณปางเขาปูจ๋านะมันน่าจะเป็นศูนย์กลางชุมชนของสุโขทัยยุคเริ่มแรก
ครับ ยุคแรกเลยอ่าอ่า
ยุคแรกเลยเพราะว่าอารยธรรมที่มันปรากฏตรงนั้นน่ะมันไปร่วมสมัยกับ ขอมยุคบาปวน
บาปวนเลยก่อนบายนอีกใช่ไหมอาจารย์
ครับก่อนบายนอีก
อืม
เนี่ยแล้วจากตรงนั้นความเจริญน่าจะย้ายมาตรงนี้ตรงที่เราหนังกันอยู่นี่คือวัดพระพายหลวงซึ่งผมก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นชุมชนสุโขทัยยุคที่สอง
อืม
ต่อจากปางเขาปูจ๋า
อืมครับครับครับ
ซึ่งตอนที่เป็นปางเขาปูจ๋ามันยังไม่มีรูปแบบคูน้ำคันดินอะไรเห็นเด่นชัด
เดี๋ยวขออนุญาตครับยุคที่สองนี่คือยุคของพ่อขุนนาวน้ำถมแล้วใช่ไหมครับ
น่าจะรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อขุนศรีนาวนำถมหรือพ่อขุนศรีนาวนำท่วมเพราะรูปผังเมืองของวัดพระพายหลวงเนี่ยมันเหมือนกับผังของวัดนครวัด
อืม อืมผังสี่เหลี่ยม
หลายๆคนบอกว่า เราไปลอกเลียนแบบมาจริงมันไม่ได้ลอกเลียนแบบครับแต่มันก๊อป
<chuckles>
<laughs> แม้แต่ทิศทางครับ
อ่าครับครับ
ของนครวัดเขาเข้าทางทิศตะวันตกเนาะเข้าทิศตะวันตกหันหน้าไปทางตะวันขึ้น
ต้องบอกว่าเป็นจักรวรรดิใหญ่เนาะอาจารย์ทุกอย่างมันก็ส่งต่อวัฒนธรรมถึงกัน
ครับพระพายหลวงก็เหมือนกันเนี่ย ครับ ของพระพายหลวงก็เข้าทางตะวันตกแล้วก็หันหน้ามาทางตะวันขึ้นเหมือนกัน
อืม อ๋อแบบแปลนเดียวกันอาจารย์
ครับผมเพียงแต่ว่ามันจะสำเร็จเรียบร้อยในช่วงของยุคเดียวก็นครวัดหรือไม่อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่านักโบราณคดีบอกว่าไอ้โบราณสถานปางสามยอดอ่ะมันอยู่ในสมัยของบายนซึ่งสมัยบายนก็คือสมัยของชัยวรมันที่7ซึ่งอยู่หลังจากนครวัดประมาณสักประมาณ
ครับ
30-40 ปี
อืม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 จะเป็นไปได้ก็เป็นรับอิทธิพลมาในยุคนั้นเลยนะครับอาจารย์
ครับผม แต่ผมว่ามันน่าจะเริ่มแรกเริ่มต้นมาตั้งแต่ยุคนครวัดเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เรียบร้อย
ครับผม ฉะนั้นเขาปูจ๋าก็คือยุคแรกเลย
ตามข้อสันนิษฐานของผมเพราะว่ามันเป็นยุคบาปวนซึ่งยุคบาปวนเนี่ยตรงกับกษัตริย์ของที่ยิ่งใหญ่องค์นึงก็คือพระเจ้าอุทยาทิตยวรมัน
อืม ครับครับ อ้าวครับผม
ที่นี่คำว่าอุทยาหรือก็คืออุทัย ทิตยะเนี่ยมันคือ
อ๋อ
ดวงอาทิตย์อุทัยซึ่งมันจะเหมือนกับสุโขทัยสุขะบวกอุทัย
อ๋อ ครับครับครับ
ไม่รู้เกี่ยวข้องอะไรกันเพราะกษัตริย์สุโขทัยองค์แรกๆก็
มี เชื่อมโยงกันได้ <chuckles> เออ
ศรีอินทระ ศรีอินทรบดินทราทิตศรีอินทราทิตเนี่ยไม่รู้มันเกี่ยวข้องอะไรกัน
ต้องบอกว่าองค์ความรู้แบบนี้นะครับหาได้ หาไม่ได้นะครับต้องจากปราชญ์ท้องถิ่นที่ใช้การวิเคราะห์เชิงงานวิจัยของท่านเองนะครับต้องบอกว่าผมเนี่ยได้เจออาจารย์จาก YouTube เมื่อ3 ชั่วโมงที่แล้วในระหว่างขับรถนะครับที่จังหวัดตากเพราะผมจะมาที่สุโขทัยเนาะ
<laughs> อ๋อครับ
แล้ว ไม่รู้อะไรโดนใจทำให้เรามาเจอกันที่วัดพระพายหลวงเป็นเรื่องที่บังเอิญมากทีนี้ผมก็ได้ยินเสียงอาจารย์กำลังบันทึกวิดีโออยู่
<laughs> ครับ
นี่ทำไมลุงคนนี้เสียงเหมือนอาจารย์ที่ผมฟังอยู่เนี่ย
<laughs> เมื่อกี้ผมเข้ามาผมจะคุยตรงนู้นแต่กลัวว่าจะรบกวน
ผม ครับ โอ้
พี่เนาะเพราะกำลังเห็นตั้งกล้องอยู่นู้นผมก็เลยเลี่ยงมาทางนี้
ครับ ทีนี้ขอถามนะครับอาจารย์เป็นใครมาจากไหนเป็นอาจารย์สอนที่ไหนอะไรยังไงไหมครับ
ครับผมเคียงชำนิคนสุโขทัยโดยกำเนิดเป็นคนอำเภอกงไกรลาศปัจจุบันก็เป็นพนักงานราชการครับสอนวิชาภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์พุทธศาสตร์แล้วก็สอนพิเศษคือดนตรีไทยอยู่ที่โรงเรียนไกรในวิทยาคมรัชมังคลาภิเษกซึ่งเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่ 9อยู่
ครับ โรงเรียนนี้อยู่บ้านกงใช่ไหมอาจารย์
บ้านกงอำเภอกงไกรลาศแต่จริงๆเป็นโรงเรียนประจำตำบลนะครับนักเรียนประมาณเกือบ400
อืม อ๋อ
คนประมาณนั้นเองครับ
โอ้ครับผม คือ ผม เว็บแรกที่ผมคุยกับอาจารย์บอกว่าเอ้ยช่องอาจารย์คุยภาษาสุโขทัยนะ <laughs> แล้วอาจารย์ก็ยังให้ความหมายว่าสุโขทัยเนี่ยมันจะมีความเก่าความแตกต่างของมันอีก
ครับผม
ใช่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 ไหมครับเป็นแบบสุโขทัยแบบเก่ากับสุโขทัยแบบใหม่อีก
ครับ ครับผม คือโคไทยแบบเก่าเนี่ยเราจะออกเสียงไม่เหมือนที่อื่นโดยลักษณ์ของนั่นก็คือ อักษรต่ำวรรณยุกต์เอกอย่างเช่นพ่อแม่พี่เพื่อนมีดเชือกลวดสุโขทัยจะเก่าเนี่ยสุโขทัยเก่าเนี่ยออกเสียงว่าผอแหมผีเผือนมิดเชือกลวด
อ๋อ
ครับ
คือต้องบอกว่าผมอะเคยได้ยินภาษาสุโขทัยเก่าภาษาสุโขทัยใหม่มามากแล้วผมมาฟังสำเนียงอาจารย์นะเอ๊ะเป็นสุโขทัยแบบไหนกัน
ครับ ครับผม พอดีพอ เริ่มมีภาษาแบบใหม่ๆสำเนียงกลางเข้ามาเนี่ย ไม่รู้คนโคไทยเริ่มอายอะไร
อ๋อ
ก็เลยออกเสียงจากผอเป็นพ่อเริ่มลดระดับลงมา
อ๋อก็คือกลืน
จากแม่ก็เป็นแม่ครับ
เข้าสู่ภาษากลาง
ก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันก็มีโคไทยเก่าก็โคไทยใหม่จริงๆโคไทยเก่าอ่ะ จะว่าโชคดีก็โชคดีจะว่าโชคไม่ดีก็ไม่ดีเพราะว่าจริงๆแล้วที่เหลืออยู่ภาษาโคไทยที่เก่ามันยังเหลืออยู่ได้เพราะความเจริญไปถึงเราที่หลัง
อ๋อ
นะครับ ก็เลยทำให้เรายังรักษาสำเนียงเก่าๆไว้ได้
ปัจจุบันชุมชนชาวคีรีมาศก็ยังใช้ภาษานี้อยู่ไหมอาจารย์
ครับ ก็คีรีมาศกงเกลาดรวมทั้งลานกระบือในเขตกำแพงเพชรและรวมทั้งพานกระต่ายเนี่ยก็คือเขตที่ความเจริญเข้ามาถึงที่หลังเขานิดนึง
อืม เนี่ยมันเชื่อมโยงได้ถึงชุมชนโบราณยุคแรกของสุโขทัยที่อยู่คีรีมาศแล้วก็ไปถึงหลักพยานที่เป็นเขาปูจ๋า
ครับผม ครับเขาปูจ๋า
ปูจ๋าเห็นไหมครับ
ปูจ๋า
ทีนี้
คือสุโขทัยอ่ะภาษากลางเขาเรียกปู
ปู
ปูผัวของย่าเนี่ยแต่เราออกเสียงเป็นปู
ปู
ปู
ครับ
ที่นี่ย่าก็เหมือนเมื่อกี้ไงพ่อเป็นผอย่าก็เป็น
คุยอยู่ดีๆนะครับก็เมมเต็ม <laughs> ผมก็เลยไปเคลียร์เมมแป๊บหนึ่ง
ครับ
ถ้างั้นจะรบกวนอาจารย์อีกนิดหนึ่งครับก็ เรามากล่าวสรุปกันดีกว่านะครับเนาะอาจารย์เนาะว่าการได้พบกันครั้งนี้มันเหมือนไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่าคือช่องผมก็ เป็นที่รู้จักของเพื่อนๆเยอะแยะเลยเหมือนกันแล้วก็การที่เราจะนำเรื่องราวของสุโขทัยมาพูดเนี่ย
ครับผม
เราควรจะได้ผู้รู้จริงๆแล้วก็ผู้ที่ค้นคว้า หาความรู้จริงๆมาเล่าให้เราฟังเพราะว่าการที่จะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์โบราณคดีเนี่ยมันจะต้องประกอบหลักฐานอะไรหลายๆอย่างหลักฐานทั้งของกรมศิลปากร
ครับผม
แล้วก็ทั้งปราชญ์ท้องถิ่นแล้วก็นักวิจัยท้องถิ่นซึ่งเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ชื่อว่าอะไรนะครับอาจารย์
ครับผมเคียงชำนิครับ
เคียงชำนินะครับแล้วก็ช่องของอาจารย์ชื่อว่าอะไรนะครับ
ครับผม <laughs> ช่องรอยพระร่วงครับเหมือนอย่างกับลูกหลานพระร่วงกำลังตามร่องรอยของพระร่วงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยใช้ชื่อว่ารอยพระร่วง
รอยพระร่วง อ๋อครับครับเดี๋ยวผมจะแนบช่องอาจารย์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไปติดต่ออาจารย์ด้วยเพราะว่า
<laughs> ขอบคุณครับผม
ผมคิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะความคิดของผมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้ผมมาพบกับนักปราชญ์ท้องถิ่นเกี่ยวกับสุโขทัยมีอาจารย์พอจะมีความรู้เกี่ยวกับศรีสัชนาลัยด้วยไหมครับ
ครับก็ถ้ามีโอกาสผมก็จะพานักเรียนไปที่ศรีซัดบ่อยๆเพราะว่า
อ๋อ
โซนทางใต้เนี่ยตั้งแต่ก้งไกลาดคิริมาศเราก็จะคุ้นเคยกับเมืองเก่าสุโขทัย
ครับ ครับ
เด็กๆบางคนจะตื่นเต้นกับการไปเมืองเก่าศรีซัด
ไว้เสาร์อาทิตย์ผมจะขออนุญาตแบบนัดอาจารย์ล่วงหน้าแล้วก็เราไปทำรายการด้วยกันทำช่องด้วยกันพอจะได้ไหมครับที่ศรีสัชนาลัย
อ๋อ ครับผม ถ้ามีโอกาสครับผมเพราะว่าถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์แล้วถ้าผมว่างตรงกันเนาะก็ผมยินดีอย่างยิ่งเพราะจริงๆแล้วสุโขทัยเป็นเจ้าบ้านเราต้องต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองอย่างกัลยาณมิตร
ได้ครับ โอเคครับ โอเค
แล้วก็อยากให้แขกบ้านแขกเมืองมาเที่ยวเมืองสุโขทัยแล้วก็มีความสุข
ครับ ครับ
มีความสุขเหมือนคนโขทัย
โอ้ครับ
หลายๆคนบอกว่าโขทัยร้อนร้อนทำไมคนสุโขทัยเขายิ้มกันอยู่ได้ดูผิวผมเนี่ยผมอาจจะไม่ขาวเหมือนคนอื่น
อ่า <laughs> ครับผม
เพียงแต่ว่า อากาศจะร้อนก็ให้อากาศร้อนไปเราคนพื้นที่เราก็อย่าใจร้อนตามอากาศ
ผมรู้สึกดีมากมีความสุขมากที่ได้ฟังสำเนียงภาษาสุโขทัยแล้วก็เป็นสำเนียงภาษาสุโขทัยที่ดั้งเดิมจริงๆเพราะว่าอาจารย์บอกว่าเป็นภาษาสุโขทัยที่เกิด
นะครับ ครับ
จากคีรีมาศเนาะ
ครับแถวคิริมาแถวกงไกลาดแล้วก็บางส่วนของอำเภอเมืองอย่างเช่นบ้านสวนอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ใช่ ครับ
ยังรักษาสำเนียงสุโขทัยแบบเก่าๆไว้ได้
ชาวท้องถิ่นนี้ยังใช้สำเนียงนี้อยู่ซึ่งเราปรากฏหลักฐานคือเขาปูจ้า ที่เป็นแหล่งโบราณสถานที่เก่าที่สุดของสุโขทัยด้วยก็นับว่าเป็นถิ่นกำเนิดของชุมชน อาณาจักรสุโขทัยแรกเริ่มเนาะอาจารย์เนาะซึ่งอาจารย์สรุปให้ผมฟังว่าเขาปูจ้าเนี่ยเป็นชุมชนแรกเริ่มชุมชนที่สองก็คือที่นี่
ครับ บริเวณวัดพระพายหลวง
บริเวณวัดพระพายหลวง
ส่วนบริเวณที่พ่อขุนรามท่านนั่งอยู่ที่เรามาลอยกระทงกันพ่อขุนรามนั่งอยู่ผมสันนิษฐานว่าเป็นสุโขทัยยุคที่3
ครับ เป็นยุครุ่งเรืองเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ยุครุ่งเรืองคือวัดพระพายหลวงเนี่ยด้วยความคับแคบเพราะว่าสมัยนู้นเราก็ทำของเราได้แค่นี้กว้าง500เมตรยาว500เมตรแต่พอมาสมัยพ่อขุนรามเนี่ย500เมตรมันไม่พอสำหรับท่านความกว้างของบ้านของเมืองนะท่านก็ขยายไปเกือบ2กิโลเมตร
ครับ โอเค
ยาวเกือบ2กิโลเมตรกว้างเกือบ2กิโลเมตร
ครับผม คือความรู้เกี่ยวกับสุโขทัยนะครับยังไงฝากช่องอาจารย์ไว้ด้วยตามรอย
รอยพระร่วงครับ
พระร่วงเนาะรอยพระร่วงอาจารย์เคียง
ครับผม ครับเคียงชำนิครับ
นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าอาจจะได้เจออาจารย์เคียงที่ช่องผมอีกนะครับเพราะว่าผมได้คอนแทคอาจารย์ไว้แล้วเดี๋ยวยังไงเรา จะได้เพิ่มเติมความรู้เกี่ยวกับสุโขทัยให้ลึกมากขึ้น ยังไงวันนี้รบกวนอาจารย์แค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ยินดีที่ได้รู้จักและยินดีต้อนรับสู่เมืองสุโขทัยรุ่งอรุณแห่งความสุขครับผม
เป็นบุญ ครับเป็นบุญวาสนาจริงๆนะครับช่องผมจะได้ความรู้เพิ่มเติมละในอนาคต ครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
บทสรุปเราพบการตั้งชุมชนหลังทวารวดีอยู่3ระลอกคือยุคแรกบริเวณปรางเขาปู่จ่าแห่งนี้ยุคที่2คือบริเวณวัดพระพายหลวงและยุคที่3คือบริเวณวัดมหาธาตุสุโขทัยและที่สำคัญอาณาจักรขอมโบราณได้แผ่อำนาจมาจนถึงสุโขทัยจริงดังที่ชาวเขมรอ้างและปรางเขาปู่จ่าอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับพระเจ้าอุทัยทิตยวรมันที่สอง คำว่าทิตยะคือพระอาทิตย์ และคำว่าอุทัยที่แปลว่าตั้งขึ้น รวมกันเป็นคำว่าพระอาทิตย์ขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับชื่อเมืองคำว่าสุโขทัย รุ่งอรุณแห่งความสุข น่าสงสัยว่าชื่อเมืองสุโขทัยใครตั้งขึ้น แต่แผ่นดินสุโขทัยไม่ใช่ของกัมพูชา จะกล่าวอ้างว่าดินแดนนี้เคยอยู่ภายใต้อิทธิพลของเขมรไม่ได้นะ จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งด้วยความเข้าใจผิดนี้เกิดจากฝรั่งเศสนักล่าอาณานิคมมาเขียนประวัติศาสตร์ว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้เป็นของชาวเขมรที่อยู่ภายใต้การอารักขาของฝรั่งเศส เพื่อหมายจะยึดครองสยามให้เป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีน และที่สำคัญที่สุดคือนักวิชาการที่ fixed mindset ไม่ flexible ยังคงตะแบงออกสื่อด้อยค่าผู้ที่นำเสนอความรู้ใหม่ด้วยหลักฐานที่หลากหลายมิติ แล้วมักจะใช้คำว่าเขมรโบราณ และยังยืนยันอีกว่าขอมก็คือเขมร บางทีต้นเหตุของความขัดแย้งทั้งหมดทั้งมวลระหว่างไทยกับเขมรอาจจะไม่ได้เกิดเพราะนักการเมือง แต่เกิดจากนักวิชาการที่มักใช้คำว่าเขมรโบราณ